สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง
ซึ่งรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้ที่มาเป็นประธานหลายสมัยแล้ว ก็มาเป็นประธานเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปครับ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็นั่งฟัง นะ ท่านอาจารย์โอ ผู้มีประสบการณ์ชั้นสูง ด้านองค์เทพ ก็จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆนะ ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ให้ทุกคนฟัง นะถามว่าท่านอาจารย์โอเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์ชั้นสูงจริงไหม ผมตอบได้ว่าจริงนะเพราะท่านอาจารย์โอเนี่ยทำคลิปมามากมายมหาศาลนะ เกินกว่าที่จะมีผู้คนจะเข้าใจได้ นะ เดี๋ยวผมจะอาราธนานะบารมีนะครับนะองค์พระ ผู้เป็นดังพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์นี่เป็นได้ทั้งฤาษีและพราหมณ์ นะและองค์พิฆเนศก็เป็นได้ด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัสสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยมอหังวันทามิสัพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ต
ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
โอมสีคเนสายนมหา
โอมสีคเนสาย นามหังโอมสีคเนสาย
โอมสีคเนสายนมหา
นามหังโอมสีคเนสาย
โอมสีคเนสายนมหา
นามหั ง อ่ะ นะวันนี้เราก็มานั่งคุยกันถึงตอนที่มีชื่อว่าการที่เราจะบูชาองค์เทพองค์ไหนนะหรือไม่บูชาเนี่ยมันขึ้นกับเขาเรียกว่าบุญสมพงษ์หรือบุญสัมพันธ์นะ บุญสัมพันธ์ในที่นี้ก็คือว่าขณะที่เราเนี่ยเคยสร้างบารมีมาในอดีตถ้าเรารู้จักท่านเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านก็จะ มาโปรดมาทำให้เรารู้จักอย่างองค์สมณพราหมณ์อย่างเงี้ยอย่างองค์เนี้ย เคยมีมาโปรดพระนะบ่อยๆแต่ส่วนใหญ่ท่านจะมาเป็นสมณพราหมณ์คือท่านปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะ อีก6ชาติเท่านั้นนะมีพระอรหันต์บางองค์ก็ถามว่าทำไมเป็นฤาษีทำไมเป็นพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวทำไมถึงไม่ยอมให้ความเคารพพระอะไรเงี้ย พระท่านก็บอกว่าให้ความเคารพไม่ได้เพราะท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอันนี้เรื่องจริงนะเคยมีหลวงพ่อองค์หนึ่งนั่งสมาธิอยู่ก็เห็นคนนุ่งขาวห่มขาวเนี่ยแล้วยืนอยู่บนดอกบัว แล้วก็มาทำให้ท่านเห็นลักษณะอ๋อเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้นะ แล้วก็อย่างฤาษีอย่างเงี้ย ท่านบำเพ็ญบารมีมาเป็นฤาษีอย่างเงี้ยจริงๆก็บำเพ็ญบารมีเป็น ฤาษีนี่หลายภพหลายชาตินะครับนะก็จะอย่างพระเวสสันดรก็เป็นหนึ่งในฤาษีแต่เดิมนะก็บำเพ็ญแบบฤาษี แล้วก็มีอีกหลายอย่างครับที่บำเพ็ญแบบฤาษีบำเพ็ญเพื่อสร้างบารมีให้กับตัวเอง ผมพูดขึ้นมาเนี่ยนะ อยากให้ทุกคนมองคิดนะครับนะว่าอันเสื้อผ้าหนังผมนะที่เขาเรียกกันนะเสื้อผ้าหนังผมความแก่นั้นเป็นเพียงแต่รูปกายภายนอกแต่ภายในคือล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างบารมีชั้นสูง ท่านอาจารย์โอเนี่ยเป็นผู้เข้าใจในวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดครั้งนี้ท่านเล็งเห็นและมองเห็นแล้วณบัดนี้ท่านจึงจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะอ่ะ
เรื่องอะไร
อ้าวก็เรื่องว่าทำไมถึงต้องสร้างบารมีทุกชาติภพก่อนจะไปเกิดอย่างองค์เทพเนี่ยที่เราเนี่ยจะให้ความเคารพได้เนี่ย
อ๋อหมายถึงว่า องค์เทพที่เราจะให้ความเคารพท่านเนี่ยถ้าเกิดเราเกิดมาชาตินี้แล้วเจอใครที่เรานับถือหมายถึงว่าเป็น เทพองค์ใดที่เรานับถือที่เป็นองค์ของเราที่องค์เขาเรียกอะไรเป็น เทวดาประจำตัวเราอะ
ไม่
ใช่ไหม
นะ
เราก็บูชา
อืม
จะรู้ได้ยังไงว่าเทวดาประจำตัวเราเป็นองค์ไหนก็คือสามารถตรวจได้ตรวจองค์ตรวจเทพได้นะคะกับอาจารย์ผู้รู้นะคะ
อืม นะ
อย่างเช่นอาจารย์ท็อปใช่ไหมคะที่มีประสบการณ์ยาวนานในเรื่องของการตรวจองค์ตรวจเทพก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าองค์ที่เป็นพระ
อืม
เทพประจำตัวของคุณเนี่ยค่ะเป็นใครแล้วคุณก็บูชาให้ถูกต้องชีวิตคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ
อื ม
อันนี้ก็ติดต่อได้มา ตรวจองค์ตรวจเทพกับอาจารย์โออาจารย์ท็อปได้ที่ Facebook
โอ้สิริกรอภิรัตน์โอ้สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15อ่ะนะผมก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าการที่เราจะให้ความเคารพเทพองค์ไหนหรือการที่เราจะรู้จักกับเทพองค์ไหนหรือสร้างบารมีกับเทพองค์ไหนก็ตามเราเนี่ย จะเกิดความเคารพ แบบไหนนั้น มันขึ้นกับอะไรรู้ไหมมันขึ้นกับบารมีที่เคยสั่งสมมาในอดีต
อืมอืม
บางทีเนี่ยเราได้มองเห็นแค่เพียงรูปปั้นเนี่ยเราก็เกิดความรู้จักเกิดขึ้นถามว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความผูกพันเก่า อันนี้เรื่องจริงนะเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เราให้ความเคารพเนี่ยอาจจะเคยเป็นบิดาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นบรรพบุรุษเป็นปู่เป็นย่าเป็นทาสเป็นทวดก็ได้คือมันมีนะเรื่องราวเหล่านี้การเกิดและการตายเนี่ยนับหลายแสนชาติเนี่ยมันเป็นการทับถมการสร้างบารมีเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างในช่วงมหันนบดงมหันนบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ามหาทันดรกัปมหาทันดรกัปเนี่ยเป็นยุคที่ไม่มีศาสนาหรือไม่มีหรืออาจจะมีแค่เพียงว่าพวกฤาษีพวกพราหมณ์สมณชีพราหมณ์แต่ในนั้นก็จะมีเสียงแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ในนั้นด้วย คือการที่จะมองเห็นอะไรนั้นน่ะความทุกข์ยากลำบากน่ะจะไปเกิดในยุคนั้นเป็นส่วนใหญ่มหาทันดรกัปนี่คือเป็นช่วงที่ไม่มีศาสนาพุทธเหลือเลยและมีศาสนาพราหมณ์ศาสนาผีเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าในที่ตรงนั้นน่ะ กลับมีจอมมหาอมาตย์ทั้งหลายและผู้ที่เห็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าอย่างองค์พระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านก็เคยเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้า มาที่วังของท่านท่านก็เคยเชิญมาจากภูเขาบนภูเขา มีสามตระกูลมีพ่อค้าวานิช มีตระกูลพราหมณ์และก็มีตระกูลกษัตริย์ที่จะ มาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าตามที่มีอยู่ในหนังสือนะ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่อายุน้อยที่สุดรู้สึกจะมีอายุประมาณราวๆ16 ปีคือมาแล้วปรากฏว่าลาพ่อแม่คือไม่ได้ลาหรอกเหมือนกับเห็นความทุกข์ความทุกข์นี่คืออะไรรู้ไหมเห็นต้นไม้บานแล้วโรยไป พอโรยไปเสร็จมีความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยทำไมมันสุดแสนจะสั้นแท้เป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีวันได้อยู่อีกไหมท่านจึงมีความรู้สึกว่าท่านจึงมาโกนผมเสร็จแล้วท่านจึงออกเดินทางในตอนเที่ยงคืนกว่านะเดินทางไปไหนไม่รู้เข้าป่าสู่ป่าลึกนะแล้วก็ไปนั่งสมาธิจนสำเร็จฌานชั้นสูงกลายเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารู้แจ้งแทงตลอดนะตอนเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านี่จะต้องขึ้นไปบนเขาคันธมาศกันทุกคนถามว่าพอขึ้นเขาคันธมาศเสร็จแล้วจะมีที่นั่งของพระปัจเจกพุทธเจ้านั่งอยู่หลายๆร้อยองค์นั่งอยู่บนนั้นเสร็จ ในกลางที่ประชุมตรงนั้นนะพระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะนั่งเสร็จแล้วก็จะให้นั่งหลับตากันทุกคนเพื่อแสดงเขาเรียกอะไรไหมแสดงธรรมสังเวชธรรมสังเวชนั่นคือว่า เห็นธรรมด้วยเหตุใดบางคนเห็นธรรมด้วยว่าเราเนี่ยโกหกคนอื่นนะ โกหกโจรว่าเรานั่นไม่ใช่พ่อของเราแต่ว่านั่นนะเป็นเศรษฐีแต่ไม่ใช่พ่อของเราเพื่อให้หลุดพ้นความตาย
ยังไงนะยังไงนะเอาใหม่
คือเคยมีครั้งหนึ่ง มีสองพ่อค้าวานิช
อืม
มาด้วยกัน
ค่ะ
อีกคนหนึ่งเป็นลูกอีกคนหนึ่งเป็นพ่อปรากฏว่าโจรจับเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้เป็นลูกของเศรษฐี ก็รู้สึกว่าเรานี่นะรักษาชีวิตไว้เนี่ยโกด้วยความโกหกก็รู้สึกว่าผิดในศีลห้ามีความรู้สึกว่า
ยังไงอ่ะแล้วคือบอกไม่ได้เป็นลูกของเศรษฐีแล้วยังไงต่อคือใครฆ่าใคร
ไม่ได้ฆ่าหมายถึงว่าโจรจับขบวนผ้านั้นได้ปรากฏว่าเศรษฐีคนนั้นน่ะเขา ก็บอกว่าลูกของเองอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าจะไปเรียกจับไปเรียกค่าไถ่เข้าใจป่ะ
อืม
แต่ว่าด้วยว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะที่เป็นลูกของเศรษฐีบอกว่าไม่ใช่ลูกของเศรษฐีคือเหมือนเถียงอ่ะ
อืม
พอเถียงเสร็จแล้วปรากฏด้วยว่าโจรพวกเรานั้นเชื่อแต่ก็จับเศรษฐีไปพอจับเศรษฐีไปเสร็จแล้วเนี่ย ด้วยว่าแกกลับมาถึงที่บ้านก็มีสมบัติมีอะไรมากมายก็เอาไปไถ่
ลูกใช่ไหม
เอาไปไถ่เศรษฐีพอให้คนไปไถ่เศรษฐีมาเข้าใจว่า
อืมอืม
พอไถ่เสร็จแล้วเนี่ยก็เกิดธรรมสังเวชก็มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีเงินมีทองมากมายทำไมเราต้องโกหกว่าคนนี้ไม่ใช่พ่อของเราอะไรเงี้ยได้ว่ารู้สึกผิดในข้อมุสาวาทาเลยทำให้รู้สึกว่าอยากออกบวชก็เลยโกนผมเสร็จแล้วก็ออกเดินทางก็คือ ช่วงนั้นน่าจะอายุประมาณ20กว่าแต่ใน
แล้วมีใครบวชให้ไหม
ไม่มีพระปัจเจกนี่สำเร็จด้วยตัวเอง
อ๋อเหรออ๋อนี่เป็นพระปัจเจกใช่ไหม
คือ ใช่ตระกูลพระปัจเจก
อืมตระกูลเศรษฐี
ใช่มีค
พ่อค้าหรือเปล่าหรือยังไง
ือพระปัจเจกพุทธเจ้าจะมีอยู่3ตระกูล
อืม
มีพราหม
อืม
ณ์เนี่ยนับเป็นพวกไอ้นี่พวกอมาตย์พวกอะไรได้หมดนี่คือเรียกว่าตระกูลพราหมณ์ ตระกูลมหาเศรษฐีคือตระกูลคนรวย นะ
อืม
ตระกูลพ่อค้าวานิชและอีกตระกูลหนึ่งก็คือตระกูลกษัตริย์จะมี3ตระกูลนี่เป็นส่วนใหญ่เป็นปัจเจกพุทธเจ้าแต่พุทธเจ้าจะมีแค่2เอาหลักๆเลยนะ
พระพุทธเจ้าจะมี
สัมมาสัมพุทธเจ้าจะมีแค่2ตระกูล
อ่ะ
ตระกูลแรกก็คือกษัตริย์เนี่ยแบบเจ้าชายสิทธัตถะตระกูลต่อไปก็คือพราหมณ์
อ่า
พราหมณ์เนี่ย
อืม
คือพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาในอีก3 ล้านล้านปีข้างหน้า พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยจะมาในตระกูล
อืม
พราหมณ์แล้วก็จะเกิดความเบื่อสังเวชสลดเห็นเขาเผาศพคือเห็นเทวทูตทั้งสี่เหมือนตอนสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สมณโคดมแต่ว่าพระองค์พระศรีอริยเมตไตรจะประกาศศาสนาแล้วเสือ ศาสนาเดียวในโลกท่านอาจารย์โอ้เนี่ยท่านเป็นผู้รู้เห็น เรื่องราวเหล่านี้
เกาหัวอยู่เนี่ยเรื่องนี้ไม่เคยได้ฟังเลยค่ะจริง
<laughs> คือท่านจะมาเกิดในเมืองพุกามประเทศพม่าแล้วจะเป็นมหาพราหมณ์นะเป็นมหาพราหมณ์แล้วฟังธรรมนะเมื่อฟังธรรมแล้วทุกคนน่ะถ้ามองต้นไม้ให้ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าส่วนใหญ่นะ จะมองต้นไม้แล้วเห็นดอกไม้แล้วดอกไม้โรยลาท่านจะเริ่มเห็นความทุกข์ส่วนใหญ่นะที่จะเห็นนะส่วนใหญ่แล้วก็เห็นในนี่ เห็นชีวิตสัตว์ ถูกฆ่านะเพื่อนำมากิน ท่านก็จะมองเห็นสังเวชเวทนาเกิดความสลด ในชีวิตว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่เที่ยงมันไม่มั่นคงมันไม่คงรูปเอาง่ายๆนะหัวใจหลักของศาสนาพุทธเนี่ยเมื่อเห็นอสุภกรรมฐาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็น กรรมฐานซากศพหนึ่งไม่ว่าจะเป็นดอกไม้โรยลาหนึ่งดอกบัวโรยลาหรืออะไรโรยลาก็ตามแต่ต้นโมกนะพระศรีอริยเมตไตรจะสำเร็จใต้ต้นโมกใต้ต้นโมก
อืม อืม โมกนี่หอมนะดอกโมกหอม
หอม แต่ไม่รู้ว่าต้นโมกยุคนั้นจะต้นใหญ่หรือเปล่าจะเหมือนกับต้นโพไหม
เออจริงๆอะตามเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีแบบฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิอะแล้วต้นโมกนี่ต้อง มีผลัดใบมีโรยราอะไรไหม
มี
ทั้งต้นเลยปะ
เหมือนกันถึงฤดูกาล
โรยทั้งต้นเลย
ถึงฤดูกาล
ก็ กลายเป็นแบบกิ่งไม้โล่ง
เหมือนต้นโพอ่ะต้นโพจะมีอยู่ช่วงใบไม้ผลิอ่ะ ช่วงหน้าหนาวอ่ะต้นโพอ่ะจะเหลือต้นเป็นส่วนใหญ่แล้วใบมันจะค่อยๆขึ้นอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆคือผมเคยเห็นนะไปยืนมองนะ
ต้นโพอ่ะบางทีนะ
อืม
ปลูกริมถนนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
มันก็จะมีใบไม้ร่วง เคยเห็นกลางถนนยิ่งเคยเห็นเลยถนนรัชดามีนะ
ในผมถึงได้เล่าให้ฟังไงว่าทุกสรรพสิ่งเนี่ยในโลกเนี้ย
อืม ค่ะ
มันผลิออกผล เพื่อรอวันนะรอวันนี่คือ
โรยรา
รอวันอะไรรู้ไหม
โรยรา
รอวันมองเห็นสัจธรรม โรยลามันโรยลาแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าก่อนจะโรยลาเนี่ยเขาจะมองเห็นอย่างหนึ่งช่วงขณะที่กำลังจะโรยลาเหล่านั้นเนี่ยจะมองเห็นสัจธรรมสัจธรรมแรกคืออะไร
โรยรา
สัจธรรมแรกคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นนะ
อ่ะ
คือเราไม่ได้ดูดวงครับนะถ้าอยากดูดวงมาข้างหลังครับเพียง999กับผมอาจารย์ท็อปนะ
เริ่มต้นที่100 บาทนะคะ
นะคือผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยแหละว่าทำไมเราถึงมาทำรายการองค์เทพเสริมดวงเพราะองค์เทพแต่ละองค์นั้นน่ะ ท่านสร้างบารมีมากับเรา การสร้างบารมีทั้งหลายเหล่านั้นที่สร้างมาแต่เดิมที่เรามีความรู้สึกว่าเราเห็นและขนลุกขนพองน้ำตาไหลมีความรู้สึกออกอาการไม่ว่าจะออกอาการด้วยความปิติปิติคือขนลุกขนพองหนึ่งน้ำตาไหลหนึ่งนี่ก็คือเขาเรียกว่าอาการปิติมันจะปิติโลกธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเวลาเราจับแล้วเรามีความรู้สึกเหล่านี้มันไม่ได้สั่งสมมาในชาติปัจจุบันในชาติเดียวแต่มันสั่งสมมาทับถมมาหลายแสนแสนชาติหลายแสนแสนชาติในที่นี้อย่างน้อย100,000 ชาติ
อื
อย่างน้อยที่จะสัมผัสเรื่องราวเหล่านี้ได้
ม อย่างน้อย 100,000ชาติแล้วเกิดมาชาตินี้เป็นชาติที่ไม่รู้กี่แสนแล้วแล้วก็ มาเจอกับพระพุทธเจ้า
ใช่
เจอกับพระศาสนาพุทธ
คือการที่เราจะได้เจอศาสนาพุทธหรือเจอกับพระพุทธเจ้าโดยเอาตามหลักเลยนะคือเราต้องเคยทำบุญกันมาเมื่อทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าทำบุญเนี่ยมันสอดเกี่ยวข้อสอดเกี่ยวข้อในที่นี้คือสอดเพื่อที่จะมีความสัมพันธ์ที่ว่าคนที่เป็นศาสนาพุทธอะนะทุกส่วนมากอะคือ เมื่อตายไปแล้วกลับมาเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ฝักใฝ่ในพุทธนะจะไปเกิดในนรกบนดินนรกบนดินก็คือเมืองที่เป็นเมืองที่ไม่มีอาหารเมืองที่อดอยากอันนั้นเขาเรียกว่าเมืองนรกบนดิน
กินคุกกี้ดินอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้นะเสร็จแล้วเนี่ย คนที่เกิดมาแล้วมีข้าวกินอุดมสมบูรณ์อย่างเมืองไทยเนี่ยคือ
เมืองไทย ชาวพุทธด้วย แล้วไงคะ
คือแต่ละดินแดนเนี่ยจะมีการกินอุดมไม่สุอุดมสมบูรณ์ไม่เท่ากันอย่างประเทศไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะยากลำบากทุกเข็ญแค่ไหนก็ยังมีของกินตลอดแต่ถ้าไม่เหมือนกับประเทศบางประเทศนะที่
อืม
ต้องกินดิน กินทรายกินอะไรเป็นอาหารซึ่งมันมีอยู่จริงในโลกถามว่ามีไหมมีอันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิบากกรรมคือไม่เคยสร้างสังฆทานไว้ ใน
มันน่าสลดนะ เห็นเด็กแบบ ตัวผอมๆพุงโลโลหัวโตๆอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนั้น
อันนั้นคือน่าสลดละ
คือวิบากกรรมสังเวชโดยธรรมดา
ไม่มีน้ำจะดื่ม
อาจารย์โอเรา
นมแม่ให้นมไหมครับ ไม่มีน้ำนมจะให้ ไม่มีวิธี รู้ไว้ว่าเออน้ำนมจะออกเนี่ยอย่างสมมุติถ้าเมืองไทยก็กินแกงเลียงน้ำนมจะเยอะใช่ไหมเขาก็มีสูตรมีแบบ การอาหารการกินอุดมสมบูรณ์อ่ะ
คือเอาง่ายๆแหละว่าเราไข่เจียวไข่ดาวเราไม่มีของปลอมแน่นอนเอาแค่นี้ข้าวเราก็ไม่มีของปลอมข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวไข่เจียวไข่ดาวที่เรากินทุกวันนี้มันก็มีของจริงจนหมดก็ถือว่าเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารเป็นประเทศที่ผลิตอาหารได้เองโดยธรรมชาติ
อืม อืม แต่ก็น่า อืมเป็นเมืองเกษตรกรรมก็ดีแล้วจะมาเปลี่ยนเป็นอุตสาหกรรมตาม เขาเรียกอะไรนะ ต่างชาติอะเข้ามาทำ
ตามประเทศมหาอำนาจประเทศมหาอำนาจ
โรงงาน โรงงานอุตสาหกรรมแล้วปล่อยน้ำทิ้งเสียลงแม่น้ำลำธาร กลายเป็นแบบเมืองไทยกลายเป็นแบบแม่น้ำสกปรก
นี่องค์เทพเสริมดวงไปถึงแม่น้ำสกปรกนะ
อะอันนี้พูดถึงเมืองที่แบบว่าดีเขาดีอยู่แล้วอะเขาดีอยู่แล้วอะแต่อันเนี้ยโดน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืมไม่อยากจะพูดอะ
นี่คือผมมาเล่าให้ฟังนี่ก็คือว่าเพราะฉะนั้นการที่เราจะเห็นสัจธรรมสังเวชหรือไม่เห็นสัจธรรมสังเวชนั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ปฏิบัติธรรมชั้นสูงส่วนคนที่มันจะมาบูชาองค์เทพแต่ละองค์ไม่ว่าจะเป็นฤาษีหรือปู่ขาวหรือว่าองค์พิฆเนศก็ตามหรือว่าองค์มหาเทพต่างๆก็ตามนั้นเป็นเพราะตัวเองสร้างบารมีไว้อย่างปรสุรามก็แต่งคล้ายชุดนี้ หนึ่งในภาคนารายณ์อวตารองค์พระนารายณ์นะกับปรสุรามนะส่วนใหญ่ทางพราหมณ์แท้ๆก็จะแต่งแบบนี้กันนะเอาละ
เนี่ย มีคนมาตรวจองค์ตรวจเทพกับเราถึงที่บ้านแล้วเขาบอกว่าดูในกล้องอะดูในทาง YouTube เนี่ยเหมือนอาจารย์โอ้จะอ้วนกว่าอาจารย์ท็อปหรือเหมือนจะตัวใหญ่กว่าอาจารย์ท็อปนะเพราะว่าดูเหมือนแบบ
อืมอืม อืม
พอดูตัวจริงอ่ะอาจารย์ท็อปตัวใหญ่กว่า
เอาละเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะนะ
เอาก็บอกหน่อยสิเราไม่ได้อ้วนกว่าเธอนะ
คือ การที่เล่าการเดี๋ยวอาจารย์การที่ว่าเรามาพูดถึงตอนนี้ก็คือว่าการสร้างบารมีแต่เดิมเนี่ย
อืม
ทำไมเราถึงต้องสร้างบารมีมาทำไมเราถึงต้องมาบูชาองค์เทพในชาติปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าเราผูกพันกันด้วยการสร้างบุญบารมีการเขาเรียกว่าเป็นญาติธรรมทั้งหลายญาติธรรมในที่นี้คือเป็นหน่อเนื้อเชื้อเดียวกันมาจะเกิดความว่าพอเรามองเห็นไม่ว่าจะเป็นแค่เพียง
เออทำไมล่ะทำไมล่ะ อ่า
รูปร่าง ลักษณะ ความผูกพันจะเข้าใจได้ตัวเองไม่มีอะไรหรอกนะที่จะมาอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้แต่เขาเรียกบุพเพ
บางที ใช่บางทีเรามองเทพองค์นั้นน่ะเป็นรูปปั้น
อืม
องค์นี้เราไม่เก็ตนะ
อืม
องค์นี้เออทำไมเรามองได้นานๆเลยอะ
อืมอืม
มองได้นานมองแล้วแบบว่ารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจที่ได้มอง
อืม
แล้วยิ่งเช่ากลับไปบ้านไปบูชาโอ้ยิ่งดวงเฮงใหญ่เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าถูกชะตากับองค์นั้น
อืม อืม อืมเอาละนะ
อย่างนี้นะคะ
ไปแล้วนะครับนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพ
ดูดวงอย่างละเอียดทำไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปนะคะ เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID LINE AJTOP16 เอาละครับนะ
ว่างๆแก้ดีไหม
เดี๋ยว
เนาะ
แก
ป้ายเนี่ย
เอาแล้วนะครับนะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ